เลี้ยงลูกแบบเพื่อนกับเลี้ยงลูกแบบลูก เลี้ยงแบบไหนดีนะ คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่มีแนวคิดในการเลี้ยงลูกแบบเพื่อนนะคะ หรือว่าแบบคู่หูเพื่อนซีไปไหนไปกัน คุยกันได้ทุกเรื่อง เชื่อว่าการเลี้ยงลูกแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ เอ่อ เรากับลูกเนี่ยค่ะมีความสนิทสนมกัน เป็นการที่ทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัด ไม่กดดัน ให้อิสระลูก ไม่เข้มงวดกับลูกนะคะ มันจะสร้างให้ลูกเนี่ยค่ะเขาไว้ใจ เขาจะกล้าปรึกษาปัญหาพ่อแม่ทุกเรื่องและเชื่อว่ามันจะเป็นการลดปัญหาเมื่อลูกของเรานั้นโตขึ้น แต่แต่แต่มีการวิจัยมาว่าพ่อแม่อาจเข้าใจผิดกับการเลี้ยงลูกแบบนี้ค่ะ เพราะบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียกับลูก และเป็นเรื่องสำคัญที่ลูกของเรานั้นขาดหายไปค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะเรื่องสำคัญบางเรื่องที่ขาดหายไป ถ้าพ่อแม่เลี้ยงลูกแบบเพื่อน นั่นก็คือความล้มเหลวเรื่องบทบาทหรืออำนาจของพ่อแม่ค่ะ โดยที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ทันคิดถึงเรื่องนี้ไปนะคะ อย่างเช่น พฤติกรรมบางอย่างที่ลูกของเราเนี่ยเขาแสดงออกไม่เหมาะสมกับเรา ลูกเนี่ยเล่นตบหัวเรานะคะ หรือบางครั้งเนี่ยใช้คำไม่เหมาะสมพูดกับพ่อแม่ค่ะ คราวนี้เรามาดูว่าลักษณะของพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกแบบเพื่อนเนี่ยเป็นยังไง คือชอบเป็นเพื่อนกับลูก ไม่ใช้อำนาจของพ่อแม่กับลูก กำหนดกฎกติกาหรือว่าฝึกระเบียบให้ลูกเนี่ยน้อยเกินไป ให้อิสระกับลูกมากกว่าการฝึกรับผิดชอบ ปล่อยลูกตามธรรมชาติ เพราะคิดว่าทุกเรื่องคือประสบการณ์และการเรียนรู้ พ่อแม่ที่เลี้ยงลูกแบบนี้นะคะ มักจะเป็นคนที่แบบจิตใจดี รักเด็กนะคะ แต่ว่ามักจะล้มเหลวเรื่องขอบเขต ข้อจำกัดที่ไม่สามารถสอนลูกบางเรื่องได้ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นก็คือเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือวิธีการตอบโต้กับพ่อแม่และคนอื่นเป็นต้นค่ะ ข้อดีของการเลี้ยงลูกแบบเพื่อน ลูกของเราจะมีความมั่นใจตัวเองสูง ลูกของเราจะกล้าแสดงออก ลูกของเราเขาจะกล้าลองสิ่งใหม่ๆ ลูกของเราเขาจะชอบความท้าทาย คุณพ่อคุณแม่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับลูก ลูกไม่ปิดบังสามารถคุยกับพ่อแม่ได้ทุกเรื่อง ลูกไว้ใจที่จะปรึกษากับพ่อแม่เมื่อมีปัญหา คราวนี้นะคะเรามาดูข้อเสียของการเลี้ยงลูกแบบเพื่อนบ้างค่ะ ลูกมีความเคารพพ่อแม่น้อยลง ลูกจะกล้าโต้เถียงพ่อแม่มากขึ้น ลูกจะไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรที่ทำได้และอะไรที่ทำไม่ได้ ที่เกิดแบบนี้นะคะ เพราะว่าลูกเนี่ยค่ะไม่ได้ถูกฝึกระเบียบวินัยหรือว่าวางกติกาให้ชัดเจนจากพ่อแม่นั่นเองค่ะ ลูกขาดการยับยั้งพฤติกรรม สำหรับข้อนี้ก็คือลูกเนี่ยจะไม่มีความเกรงใจ จะไม่มีความเคารพ วางตัวไม่เหมาะสม คือล้ำเส้นความเป็นพ่อแม่และลูกไปนั่นเองค่ะ มีภาวะสุ่มเสี่ยงทางอารมณ์ คือลูกของเราเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีความกล้ามากเกินไป ไม่คิดเรื่องความปลอดภัยหรือว่าอันตรายที่จะเกิดกับตัวเองนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านเห็นง่ายๆนะคะ ถ้าเลี้ยงลูกแบบเพื่อนนั่นก็คือการที่ปล่อยลูกดูมือถือดูทีวีได้อิสระโดยที่ไม่กำหนดเวลาให้กับลูก การที่ปล่อยให้ลูกนั้นกินข้าวกินขนมได้ตลอดเวลา ลูกอยากกินเมื่อไหร่ก็ได้กินตามที่ลูกต้องการ คุณพ่อคุณแม่คะ แนวทางการเลี้ยงลูกแบบเพื่อน และแนวทางการเลี้ยงลูกแบบลูกเนี่ยค่ะ มีข้อโดดเด่นที่แตกต่างกัน คุณพ่อคุณแม่ลองไปเวทน้ำหนักดูนะคะ แล้วใช้ข้อดีมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับการเลี้ยงดูของเราค่ะ คุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนเล่นกับลูกได้ แต่ต้องไม่ใช่เพื่อนกับลูกนะคะ บทบาทความเป็นพ่อแม่จะต้องไม่ลดลง จะต้องไม่ลดอำนาจของตัวเองลงค่ะเราต้องเป็นผู้คุมเกมและกติกากับลูกด้วยค่ะ เรายังต้องเป็นพ่อแม่ที่มีหน้าที่ช่วยสอน ฝึกฝน ดูแล เลี้ยงดูและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก ส่วนลูกก็ต้องมีความเคารพ เชื่อฟัง ทำตามคำสอน นอบน้อม ยำเกรงกับพ่อแม่นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในครั้งนี้นะคะ ขอกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่เช่นเคยนะคะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านใช้พื้นที่นี้สร้างลูกให้มีมากกว่าความฉลาดด้วยกันค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ